แล้วตอนเด็กๆตาทำยังไงถึงหายกลัวผีเหรอครับ
ไม่หรอกไม่หายหรอกกลัวยิ่งกว่าเองนี่อีก
กลัวผีมันหายกลัวด้วยเหรอวะ แปลว่าคืนนี้ เราจะต้องไปกันจริงๆเหรอครับ เฮ้ยผีหลอก
ความกล้าของเองนี่ มันชนะความกลัวแล้วนะ แม้จะไม่มีดาบ อยู่ในมือเอง แต่ความกล้าเนี่ย มันย้ายจากมือเนี่ย มาอยู่ที่ใจเองเนี่ย
คุณตาครับ คุณตา
ความอัศจรรย์เกิดได้ที่สวนหลังบ้าน ติดตามชมละครเด็กวัยใสยกกำลัง10เรื่องรูมห้องลับอัศจรรย์ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.เริ่ม 7 พฤษภาคมนี้ทาง ThaiPBS